เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนาม SCG Stadium เมื่อวันพุธที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 4 ประจำฤดูกาล 2016 สโมสร SCG Muangthong United ของเราจะเปิด SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมมังกรไฟ BEC เทโรศาสนะนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดรวดมี 9 คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ คู่นี้เป็นฟุตบอลนัดกลางสัปดาห์นะครับ แต่ว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่เป็นเด็กเยาวชนเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจพี่ๆนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเยอะเลยทีเดียว เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศที่สนาม SCG Stadium เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็เลยจะมีแต่เด็กๆเยาวชน เด็กๆตัวเล็กๆนะครับที่จะมาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเรา รวมไปถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในการเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตนั่นเองครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะขาด 3 กำลังหลักที่เรายืมตัวมาจากสโมสร BEC เทโรนะครับไม่ว่าจะเป็นธนบูรณ์เกษารัตน์พีรพัฒน์โนชชัยยา และชนาทิพย์สงกระสินนะครับก็เลยทำให้เกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมารูปแบบของการเล่นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เนื่องจากว่า 3 นักเตะกำลังหลักที่ยืมมาจาก BEC เทโรนั้นลงสนามให้กับ SCG เมืองทองแต่ของเรามาต่อเนื่องใน 3 เกมที่ผ่านมา และก็โชว์ผลงานได้อย่างดีมากๆเลยล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศภายในสนาม SCG Stadium กัน 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นะครับมาริโอบาเวต้านักเตะกองหลังชาวสเปนคนใหม่นะครับยืนคู่กับอาทิตย์ดาวสว่างแบ็กซ้ายเป็นทิสตองโดนะครับส่วนแบ็กขวาเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์คุมเกมแดนกลางสารัชอยู่เย็นกับตันโก้ดัสกรทองเหลาและพีรดลฉ่ำรัศมีตัวรุก3รายทางฝั่งขวาธีรศิลป์แดงดา ฝั่งซ้ายเป็นเคลตันซินวาและก็หน้าเป้าคืออดิศักดิ์ไกรสอนธีรศิลป์แดงดามีชื่อลง 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้เป็นเกมแรกด้วยเช่นกันนะครับจำนวนแฟนคลับ SCG เมืองทองแต่ของเราเมื่อวันพุธที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาก็ราวๆ 8,000 กว่าคนได้แหละครับเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์ก็เข้าใจได้นะครับในช่วงของครึ่งเวลาแรกนะครับทั้งคู่พยายามที่จะเจาะทำประตูกันนะครับแต่ยังทำประตูกันไม่ได้มีแค่จังหวะหวาดเสียวครับที่ซองสมชัยโดนะครับวันนี้เล่นเป็นแบ็กซ้ายกระชากหลบผู้เล่นแนวรับของ BEC เทโร2รายครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายอดิศรพรหมรักนะครับมาเบียดแหย่สกัดออกหลังได้อย่างหวุดหวิดครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่ใกล้เคียงอีกจังหวะหนึ่งครับดัสกรทองเหลาจ่ายบอลออกทางฝั่งขวาอดิศักดิ์ไกรสอนว่างครับ กดเน้นเกินไปครับลูกบอลมันหักมุมแล้วก็ปลิ้นหลุดกรอบไปไม่ได้ลุ้นครับจบครึ่งเวลาแรกเสมอกันไป0-0นะครับครึ่งหลังนะครับ BEC เทโรนะครับ อาศัยจังหวะ ผิดพลาดของแนวรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเคลียร์บอลไม่ขาดและบอลมันทะลักมาถึงศิวกรเตตระกูลกดด้วยซ้ายยิงแสงหน้ากวินธรรมสัจจานันท์เสาแรกเข้าไปสวยงามมากๆนี่ก็คือเด็กในสัญญาของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับที่ปล่อยให้ BC เทโรยืมตัวไปใช้ใน1ฤดูกาลนี้นะครับแหมกลับมายิงทีมเก่าโอ้โหแต่ว่าก็ต้องชมนะครับว่าศิวกรเตตระกูลนั้นยิงดีมากๆจังหวะนี้ศิวกรนั้นเติบโตมาจาก Cover Coaching นะครับเติบโตมาจากเด็ก Academy ของสโมสรเมืองทองของเราเลยหลังจากนั้น SCG เมืองทองยูไนเต็ดเกือบจะตีเสมอได้นะครับจากจังหวะนี้ครับธีรศิลป์แดงดายิงผ่านมือประสิทธิ์พดุงโชคไปได้แล้วนะครับแต่ว่าไปชนเสาเหลี่ยมนอกแม่ นี่ก็ใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่งครับธีรศิลป์ยิงจะเบียดเสาอยู่แล้วครับแต่ว่าประสิทธิ์พดุงโชคครับปัดออกมาแล้วทิสตองสมชายโดซ้ำไปติดเซฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ไมเคิลเฮนรี่ครับพลิกตัวยิงประสิทธิ์ประดุงโชควันนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับปัดออกหลังไปได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันครับ ไม่มีโชคจริงๆครับวันนี้สำหรับ SCG เมืองทองแต่ของเราพิรดล ให้กับเคลตันแตะออกขวาตักเข้ามาให้กับไมเคิลเฮนรี่ โมงสะบัดก็น่าจะได้ประตู 1-1 แล้วนะครับ แต่โชคไม่มีครับสำหรับเกมเมื่อวันพุธที่ 16 มีนาคม จนช่วงท้ายเกมนะครับลูกยิงของพิรดลฉ่ำรัศมีฉลับเคลตันซินวาครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับ SCG เมืองทองแต่พยายามที่จะทำประตูตีเสมอก็ทำไม่ได้นี่ฮะกวินธรรมสัจจานันท์ต้องเติมขึ้นมาโมงสุดท้ายนะครับเป็น BEC เทโรพลิกมาเอาชนะ SCG เมืองทองแต่ของเราไปได้1-0แต่กระนั้นก็ดี SCG เมืองทองแต่ของเราก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกต่อเนื่องอยู่ดีนะครับโปรแกรมหน้าวันที่30มีนาคมจะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับ Bangkok United แข้งเทพนะครับแฟนคลับ SCG เมืองทองแต่ของเราคนไหนว่างๆนะครับก็อย่าลืมตามมาให้กำลังใจนักเตะของเรากันเยอะๆนะครับ3นักเตะที่ยืมตัวจาก BEC เทโรจะกลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งเกมของ SCG เมืองทองแต่ของเราน่าจะกลับมาดีดังเดิมในเกมหน้าครับ